สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติ กับผมพิสุทธิ์ สวิจิตรครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรครับ วัตถุประสงค์ของรายการของเราก็คือ ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของชาติ โดยใช้แนวคิดและข้อเสนอแนะจากนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 63 ครับ อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร ในพระบรมราชูปถัมภ์และสถานีโทรทัศน์ TNN2 ครับ รายการในวันนี้นะครับ ได้รับเกียรติจาก ดร.ชินวุฒิ เตชานุวัตร์ผู้อำนวยการทีมวิจัยอุตสาหกรรม ธนาคารเกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนครับ ในหัวข้อไทยพร้อมแค่ไหนสำหรับยานยนต์ไฟฟ้า EV ครับ สวัสดีครับดร.ครับผม
สวัสดีครับคุณเจี๊ยบครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราอยู่ในแอปพลิเคชัน จากฝีมือของคนไทยนะครับ นั่นก็คือ VRoom นะครับ ไม่ต้องเสียเงินครับ ใช้ฟรีแล้วผมจะกลับไปใช้ วันนี้นะครับเราอยู่ในระบบ VRoom นะครับของ True ครับผม ใช้ฟรีระบบเสียงเนี่ยวันนี้ ในช่วงโควิด เราประชุมกันเราจัดรายการ คนละที่ครับผ่านระบบ VRoom ครับอยากจะเชิญชวนให้กับ <laughs> พี่น้องทุกคนลองใช้ดูครับเราใช้แอปพลิเคชันฝีมือของคนไทย ยอดเยี่ยมครับ วันนี้นะครับดร.ครับ ไทยพร้อมแค่ไหนสำหรับยานยนต์ไฟฟ้า EV ครับ ในปีที่ผ่านมานะครับยอดขายรถยนต์ทั่วโลกเนี่ยหดตัวลงนะครับ แต่ยอดขายรถยนต์ไฟฟ้านะครับหรือ EV เนี่ยกลับขยายตัวได้ดีนะครับโดยเฉพาะในยุโรป และจีนครับ
ใช่ครับ
เป็นเพราะอะไรครับดร.
ครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าโควิดเนี่ยมันส่งผลกระทบกับกำลังซื้อของคนนะครับทั่วโลกเลยนะครับ รวมถึงพวกยอดขายรถยนต์ทั่วโลกด้วยก็เช่นกันนะครับมีการปรับตัวหดลงมา เยอะเลยนะครับปกติเนี่ย ถ้าคุณเจี๊ยบอาจจะทราบนะครับว่า รถยนต์ทั่วโลกเนี่ยขายกันอยู่ประมาณ95ล้านคันต่อปีนะครับ แต่ปีที่แล้วเนี่ยเนื่องด้วยโควิดเนี่ยตัวของยอดขายรถยนต์เนี่ยลดมาลงมาเหลือแค่78ล้านคันนะครับก็หายไปประมาณ17ล้านคันนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของรถยนต์เนี่ยครับมันมีการหดตัวในแง่ของยอดขายลงมา 2-3 ปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี 2018 เป็นต้นมา ในทางกลับกันนะครับส่วนของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยกลับมีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเติบโตขึ้นมาอย่างดีด้วยคือเฉลี่ยประมาณ 43% นะครับ ตัวนี้เนี่ยเรามองว่าอีก 4 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ 2025 เนี่ยตัวของยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV เนี่ย อาจจะขยับไปถึงประมาณ 14 ล้านคันทั่วโลกเลยทีเดียว
อืม
นะครับ คำถามก็คือว่าทำไมนะครับตัว EV เนี่ยถึงเป็นที่นิยมนะครับในประเทศหลายๆประเทศนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศในยุโรปแล้วก็ในจีนด้วยนะครับ เหตุผลหลักๆเลยก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะว่าหลายๆรัฐบาลเนี่ยก็มีการที่จะ มีนโยบายในการที่จะลดตัวของภาวะโลกร้อนนะครับลดของก๊าซเรื่องของการปล่อยภาวะเรือนกระจกตัวของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ก็มีเรื่องของการที่จะกำหนดเป้านะครับให้มีการแบนรถยนต์ที่ใช้น้ำมันนะครับยกตัวอย่างเช่นในนอร์เวย์เป็นต้นนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยมียอดขายสัดส่วนยอดขายรถยนต์ EV เนี่ยสูงที่สุดเลยคือ 75% นะครับของยอดขายรถใหม่นี้เป็น EV นะฮะ อันนี้เนี่ยเขาก็มีการกำหนดว่าจะขอแบนนะครับในปี 2025 นะครับ ประเทศอย่างอังกฤษอย่างเยอรมนีเนี่ยแบนในปี 2030 นะครับฝรั่งเศสในปี 2040 เป็นต้นนะครับ คราวนี้พอเขามีการกำหนดเป้าใช่ไหมฮะว่าจะมีการแบนรถยนต์เนี่ย ที่เป็นรถใช้น้ำมันเนี่ย เขาก็มีการกำหนดมาตรการต่างๆขึ้นมาด้วยนะครับคุณเจี๊ยบ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านราคานะครับ ก็จะมีการอุดหนุนเรื่องของการซื้อนะครับอุดหนุนถ้าผู้บริโภคซื้อรถยนต์ EV เนี่ยก็จะได้เป็นเงินกลับไปนะครับอาจจะประมาณ100,000 บาทถึง 200,000 บาทนะครับ
อืม
หรือว่าจะเป็นในแง่ของการที่จะมีการลดหย่อนภาษีก็เป็นไปได้นะครับอันนี้รูปแบบแรกก็คือเรื่องของราคา
อืม
ในรูปแบบที่2ก็คือเรื่องของการให้สิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับกับคนที่ใช้ EV นะครับ สำหรับคนใช้ EV ในบางประเทศเนี่ยสามารถขึ้นทางด่วนนะครับจ่ายแค่ครึ่งราคานะครับก็ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับวิ่งในเลนรถเมล์ได้นะครับหรือแม้แต่จอดรถฟรีนะครับในเขตเมืองซึ่งผมว่ามันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยอยากจะเปลี่ยนจากการที่ใช้รถน้ำมันเนี่ยมาใช้รถ EV เพราะว่าจะได้สิทธิประโยชน์ตรงนี้นะครับ และในส่วนที่3เองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของฝั่งผู้ผลิตนะครับที่ เขามีการกำหนดเป้ากันนะฮะว่าจะขอให้ผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ผลิตรถยนต์ที่เป็นใช้น้ำมันนะครับ ให้มีการผลิตรถยนต์ในแต่ละปีเนี่ย มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เฉลี่ยเนี่ยไม่ต่ำไม่สูงไปกว่าเท่านั้นเท่านี้นะครับก็เลยทำให้คนที่ผลิตรถยนต์ใช้น้ำมันเนี่ย จะต้องมีบางส่วนที่ต้องผลิตเป็น EV ด้วยนะครับก็ทำให้ในแง่ของ EV เนี่ยมีการออกมาสู่ท้องตลาดแล้วก็มีหลายๆรุ่นที่ มีการออกมาแล้วให้ผู้บริโภคได้มีการเลือกใช้กันนะครับ คราวนี้นโยบายทั้งหมดที่ออกมาเนี่ย ทั้งหมดก็คือเป็นการเพื่อที่จะทำให้ตลาด EV เนี่ยมันมีความใหญ่ขึ้นนะครับมีเครือข่ายที่ผู้ใช้ที่ใหญ่ขึ้นแล้วพอมีผู้ใช้ที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็จะไปช่วยเรื่องของการสร้างพวกโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับพวกจุดชาร์จต่างๆใช่ไหมครับที่
อืม ครับ
ต้องมีการใช้กันนะครับแล้วก็ด้วยระบบต่างๆที่มันเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งนะครับตัว
อืม อืม
EV เนี่ย ถ้าขยายตัวไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้ในแง่ของการเติบโตเนี่ยขยายตัวอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียวครับ
ครับผม ในระยะหลังเนี่ย อย่างเมื่อวานนี้ครับดรครับ
ครับ
ผมขับรถกลับบ้านเนี่ย ได้เห็นครับรถ EV อยู่คันนึงครับอาจารย์
ครับ
ขนาดเขาน่าจะเป็น มาจากจีนนะครับ
อ่าครับ
รถคันไม่ใหญ่มาก แล้วก็ กระทัดรัดเลยแหละครับ แต่ขนาดนี้ค่อนข้างจะ เล็กแต่ความเร็วเนี่ยถ้าที่ผมเห็นนี่ก็คือยังไม่เร็วมากเท่าไหร่นะครับ
อืมใช่
คนพูดถึง EV กันเยอะแม้แต่ภาครัฐเองนะครับมีการกำหนดเป้าในการเลิกใช้แล้วก็เลิกผลิตรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปนะครับรถใช้น้ำมันในปี
อืม
2578 ดร.มองว่าไทยมีความพร้อมแค่ไหนครับสำหรับ
นะครับ
EV ครับ
ต้องยอมรับนะครับว่ากระแส EV ช่วงนี้มันมาแรงมากจริงๆนะครับไปดูตามเว็บบอร์ดตาม
ครับ
Facebook เนี่ยทุกคนพูดถึงกันหมดนะครับ
ครับ
ผมว่าทุกวันนี้ถ้าพูดถึงคนใช้รถเนี่ยถ้าถามว่ารู้จักเทสลาหรือเปล่าผมว่าทุกคนต้องบอกว่ารู้จักแน่ๆนะครับในฐานะที่เขาก็เป็นคนที่บุกเบิกเรื่องของการ
อืม อืม อืม
ผลิตตัว EV ขึ้นมานะครับ
อืม
คราวนี้พูดถึงคุณเจี๊ยบพูดถึงเรื่องของความพร้อมเนี่ย
ครับ
เราคิดว่ายังมีเรื่องของความย้อนแย้งกันอยู่นิดนึงนะครับคือในแง่ของส่วนคนไทยเนี่ยผู้ใช้ผู้บริโภคเนี่ย
ครับ
เรามองว่ายังมีความพร้อมที่จะแบบว่าต้อนรับเรื่องของในแง่ของกระแส EV นะครับเมื่อราคาสมเหตุสมผลเมื่อสมรรถนะโอเคแล้วก็พร้อมที่จะเข้ามาใช้นะครับแต่ว่าไอ้ตรงนี้มันแย้งกับเรื่องของในแง่ของความพร้อมของตัวผู้ผลิตนะครับซึ่งผู้ผลิตส่วนใหญ่ในไทยเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ทำเรื่องของรถยนต์ใช้น้ำมันเป็นหลักนะครับแล้วก็
อืม ครับ
ในระยะสั้นๆเนี่ยเราก็ยังมองว่าเขาก็ยังอาจจะยังมีความไม่ต้องการที่จะไปเปลี่ยนไปเป็นเรื่องของตัวของร
อืม อืม
ถ EV เร็วเท่าไหร่นักนะครับ
ครับ
คราวนี้ผมจะขอพูดในส่วนของทางฝั่งผู้บริโภคก่อนละกันนะครับ ถ้าเราดูคุณเจี๊ยบมองนะครับว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ในแง่ของตัวของ รถ EV นะครับที่เป็นรถ EV เสียบปลั๊กนะครับชาร์จได้เนี่ยรวมกับพวกรถไฮบริดด้วยนะครับ
อืม
ในเมืองไทยเนี่ยถ้าพูดถึงในที่วิ่งกันอยู่ท้องถนนในเมืองไทยเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 180,000 คันนะครับจากรถยนต์นั่งประมาณ 10 ล้านคัน
ครับ
นะครับก็ถือว่าไม่มากครับประมาณแค่ไม่ถึง 2% เท่านั้นนะครับ แต่ที่น่าสนใจครับก็คือว่าในแง่ของเรื่องของการเติบโตของตลาดเนี่ยมันเติบโตสูงมากเลยนะครับเราบอกว่ารถยนต์ตลาดรถยนต์เนี่ยมันเริ่มหดตัวนะครับปีที่แล้วหดตัวไป 21% นะครับแต่ว่าในแง่ของตัวของรถยนต์ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็น
อืม
plug-in นะครับบวกกับตัวของไฮบริดเองเนี่ยอันนี้เติบโตไปถึง 34% เลยนะครับฉะนั้นต้องเรียนว่าในแง่ของมันมีความแตกต่างจริงๆว่าคน
อืม
เริ่มที่จะสนใจในแง่ของรถยนต์ที่ใช้พลังงานที่เป็นลักษณะพลังงานไฟฟ้ามากขึ้นนะครับและด้วยเทรนด์ตรงนี้เนี่ยเราก็เชื่อว่าในแง่สัดส่วนของตัวรถ
อืม
EV หรือการใช้ EV เนี่ยน่าจะมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในระยะต่อไป
ครับ
คราวนี้ในแง่ของคนไทยล่ะคิดยังไงนะครับ แต่เรื่องของ EV มันก็มีผลสำรวจนะครับที่ทางบริษัทนิสสันเนี่ยเขาทำไว้นะครับล่าสุดเลยนะสดๆร้อนๆเลยเนี่ยบอกว่า 43% ของกลุ่มตัวอย่างในไทยเนี่ยเขาบอกว่าจะซื้อรถคันต่อไปเนี่ยเป็นรถ EV นะครับ 43% เลยนะฮะก็คือเกือบครึ่งเลยทีเดียวฉะนั้นนั่นหมายความว่าคนไทยเนี่ยก็น่าจะค่อนข้างจะเปิดรับเรื่องของ
อืม
ไอ้ตัวรถที่เป็นใช้เทคโนโลยีใหม่ๆพอสมควร
อืม
นะครับ
ครับ
ฉะนั้นถ้าเรามองเรื่องของตัวการเติบโตที่มันเติบโตขึ้นเร็วนะครับประกอบกับเรื่องของในแง่ของความรู้สึกนึกคิดของคนต่อเรื่องของ EV เนี่ย เราก็มองว่าในแง่นี้นะครับจะทำให้ตัวของยอดขายตัว EV เนี่ย มีโอกาสเติบโตขึ้นมาได้สูงมากนะครับในช่วง 2023 หรืออีก 2 ปีข้างหน้าเนี่ย
อืม
ตัวของยอดขาย EV เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาถึง 5 เท่านะครับที่เป็น plug-in นะครับแล้วก็ยอดขายตรงนี้รวมกันเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 20,000 คันนะครับหรือประมาณ
อืม
3% ของตลาดรถยนต์นั่งซึ่ง
ครับ
อาจจะถือว่าไม่ใหญ่มากแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นขนาดที่ใหญ่กว่า ยอดขาย รถตู้นะครับรถแวนเราทั้งปีเลยทีเดียว
อืม ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยในแง่ของการเติบโตของ EV เนี่ยมันก็จะมีการเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากนะครับจากการที่ทุกฝ่ายเข้ามาเล่นเข้ามาร่วมวงด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าดูตามเทรนด์เนี่ยถ้าหากภาครัฐสนับสนุนจริงๆนะครับ ตัวของ สัดส่วนของการใช้ EV เนี่ยหรือยอดขาย EV เนี่ยอาจจะขึ้นไปถึง 34% เลยทีเดียวนี่ประมาณ 9-10 ปีข้างหน้านะครับ
อืม ครับ ก็ในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่าถ้าดรจำได้นะครับ เมื่อหลายสิบปีก่อน ที่มีคนพูดว่า มีบริษัททำน้ำเปล่า ใส่ขวดเนี่ยขายแล้วนะ ไอ้คนยุคผมเนี่ย หรือคนรุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณน้าคุณลุงคุณป้าเนี่ยเฮ้ยมันจะจริงเหรอ เราต้องซื้อน้ำเปล่าแต่ถามว่าวันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วสำหรับ ผู้บริโภคจะซื้อน้ำดื่ม จากขวดเนี่ยตาม ร้านค้าทั่วไป ผมก็เชื่อว่า
ใช่
รถ EV ต่อไปก็จะเป็นเหมือนน้ำเปล่าเช่นเดียวกันนะครับก็คือจะเป็นเรื่องธรรมดา แล้วผมมองว่าวันนี้
อืม
ราคาของ EV ในปัจจุบันเนี่ยครับอาจารย์ครับ
ครับ
มีราคาค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นอุปสรรคต่อการแจ้งเกิดของ EV อย่างเช่นนะครับอาจารย์ครับ วันนี้ถ้าจะซื้อรถไฮบริด หรือรถ EV เนี่ย ราคามันแพงอ่ะมีคนถามว่าโอ้โหเอาส่วนต่างตอนนั้นเนี่ย มาเติมน้ำมันดีกว่าไหม เป็นค่าน้ำมันตลอดอายุการใช้งานของรถนี่เรียกว่า 50-60% ได้เลยครับอาจารย์ในเรื่องของราคาตอนนี้ยังสูงอยู่ครับอาจารย์ เป็นอุปสรรคต่อการแจ้งเกิดหรือไม่ครับ
ใช่ครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าราคาเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญของการซื้อรถนะครับคือสมมุติว่าเราจะบอกว่าเราไม่ว่าเราจะบอกว่าเรารักโลกยังไงนะครับ
อืม
ห่วงใยสิ่งแวดล้อมยังไงเนี่ยถ้าเงินในกระเป๋าตังค์เรามันไม่พอที่จะไปซื้อเนี่ยมันก็คงจะลำบากถูกไหมครับ
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะพูดตามตรงก็คือราคา EV ในปัจจุบันเนี่ย หลายๆคนบอกว่าตอนนี้ราคาเหมือนพอจะเอื้อมถึงนะครับ
อืม
แต่ก็คงบอกไม่ได้ว่ามันถูกนะครับในปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้พูดถึงเรื่องความคุ้มค่าของมันเนี่ยเราก็มองว่าจริงอยู่นะครับว่าเรื่องของการชาร์จไฟนะครับที่บ้านเนี่ยเทียบกับในแง่ของตัวของการใช้น้ำมันนะครับ การชาร์จไฟเนี่ยอาจจะถูกกว่านะครับในแง่ของการใช้พลังงานเชื้อเพลิงต่างๆเนี่ยค่าบำรุงรักษาของ
อืม
EV ก็ถูกกว่านะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกเท่าไหร่เนี่ย
อืม
แต่ว่าถ้ามองด้วยว่าราคาที่มันตั้งต้นที่มันค่อนข้างสูงของ EV เนี่ยก็เลยทำให้ในแง่ของคนใช้งานปกตินะครับ ซึ่งเราไปดูมาเนี่ยปกติแล้วคนเราเนี่ยใช้รถโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณปีหนึ่งไม่ถึง 25,000 กิโลเมตรนะครับ
อืม อืม
ถือรถประมาณสัก 6 ปีไม่เกินนี้นะครับก็ประมาณ 150,000 กิโลเมตรเนี่ยคนที่ขับประมาณนี้เนี่ย ในปัจจุบันอาจจะยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยคุ้มนะครับที่จะซื้อ
อืม
EV แล้วมาใช้นะครับ
อืม อืม
แต่ว่าข่าวดีก็คือว่านะครับราคา EV เนี่ยจากวันนี้ไปเนี่ยมันก็จะมีเทรนด์มีแนวโน้มที่จะปรับลดลงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมาจาก 3 ปัจจัยด้วยกันนะครับปัจจัยแรกก็คือเรื่องของราคาแบตเตอรี่นะครับ
อืม
อย่างที่หลายๆท่านอาจจะทราบนะครับว่าราคาแบตเตอรี่เนี่ยมัน ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันมีเป็นต้นทุนที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับในตัวของ
ใช่ครับ
EV
ครับ
40% เลยนะครับของตัวต้นทุนเองเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันมีเรื่องของเทคโนโลยีพัฒนาการทางเทคโนโลยีที่ดีขึ้นปรับตัวดีขึ้นนะครับการผลิตได้สเกลมากขึ้นเนี่ยราคามันก็ปรับลดลงเรื่อยๆนะครับคุณเจี๊ยบ
ครับผม
ลดลงเฉลี่ยปีละ 9% ทุกๆปีนะครับฉะนั้นเราก็น่าจะได้เห็นราคารถ
อืม
EV ที่ถูกลงระยะต่อไปนะครับ
ครับครับ
อันที่2ก็ราคาจะลดลงได้จากไหนบ้างอาจจะเป็นเรื่องของตัวเรื่องของการแข่งขันที่เพิ่มมากขึ้นนะครับตัวเลือกที่เพิ่มมากขึ้นคือทุกวันนี้เราอาจจะเห็นแค่มีแค่แบรนด์2แบรนด์เท่านั้นเองที่ทำตลาดแล้วก็ขายได้อย่างจริงๆจังๆนะครับในส่วนของ EV หรืออาจจะรวมรถยุโรปที่อันนั้นอาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าตรงนั้นก็จะราคาสูงไปเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็มองว่าในช่วง 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยในแง่ของตัวเลือกเราอาจจะมีมากขึ้นนะครับ
อืม
มีรถที่สวยๆคุณเจี๊ยบอาจจะถูกใจเนี่ยมาเป็นตัวเลือกให้กับคุณเจี๊ยบได้ด้วยนะครับ
ครับครับผม ครับ
ในส่วนที่3ก็คือเรื่องของการสนับสนุนภาครัฐนะครับที่เราเห็นในยุโรปก็ทำกันมีการให้เงินอุดหนุนผู้บริโภคตรงนี้เนี่ย มันก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้ในแง่ของภาพรวมแล้วเนี่ยตัวราคา EV เนี่ยมีราคาที่ปรับตัวลดลงจนกระทั่ง
อืม
พวกเราเนี่ยอาจจะสามารถซื้อหากันได้ครับ
อืมอืม ผมเห็นด้วยนะครับ ในส่วนตัวเนี่ยนะครับ ผมมองว่าอย่างเช่นในอนาคตภาครัฐสามารถอย่างเช่น คืนภาษี ในส่วน เหมือนกับคาร์บอนเครดิตนะครับที่
อืม
รัฐบาลทางยุโรปเขามอบให้กับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่ปล่อย
ใช่ครับ
คาร์บอนสู่บรรยากาศโลกเนี่ยถ้าบริษัทไหนปล่อยน้อยลง ก็ได้ลดภาษี อย่างถ้าประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับต่อไปเนี่ยใช้รถ
ใช่
EV คุณได้ลดภาษีเลยหรืออาจจะมีเหมือนกับ การคืนภาษีในบางส่วนให้หรืออาจจะอย่างเช่นลดค่าไฟให้อะไรเงี้ยผมว่าจะเป็นเรื่องที่ดีมาก แล้วก็
ใช่
ในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมว่า คนไทยเนี่ยแล้วคนทั่วโลกเนี่ยรัก แล้วก็ห่วงใยในสุขภาพเป็นเรื่องที่ดีครับในอนาคต เราจะได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์มากขึ้น
ครับ
นะครับ
<laughs> ใครปล่อยมลพิษก็คือก็อาจจะต้องเป็นคนที่จ่ายนะครับแล้วก็มาสนับสนุนให้คนใช้ตัวของรถยนต์ไฟฟ้ากันนะครับแล้วก็คนรถยนต์ไฟฟ้าอาจจะได้สิทธิประโยชน์หลายๆอย่างด้วย
เห็นด้วยครับ ครับ ครับ อย่างผมเองเนี่ยนะครับ ต้องยอมรับว่า ผมชอบรถคลาสสิก อย่างรถโฟล์กเต่าอย่างนี้ครับ
อืมครับ
เราเห็นว่า อย่าง บางคันนะครับอาจารย์เปลี่ยนเครื่องฮะ ลองมาใช้ระบบ EV ค่าใช้จ่ายนี้ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับในการแปลงระบบครับจากเครื่องยนต์มาเป็นระบบ EV เนี่ย เบ็ดเสร็จแล้วตั้งคันนี้ประมาณ400,000กว่าบาท500,000เนี่ยนะครับ
อืม
แต่ก็มีคนลองทำนะครับ ผมมองว่าอนาคตถ้าเป็นอุปกรณ์ในการแปลงระบบอย่างนี้มาขายในเมืองไทยเนี่ย ให้ราคาถูกลงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากครับ
ใช่ครับเห็นด้วยเลยครับผม
ครับ แล้วก็ในฝั่งของผู้ผลิตรถยนต์ในเมืองไทยเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็บริษัทก็เป็นขายรถยนต์ที่ใช้น้ำมันซะส่วนใหญ่นะครับ
อืมครับ
มีโอกาส เรียกว่าปรับเปลี่ยน มาผลิตใน ระบบ EV มากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์ ยกตัวอย่างอย่างโตโยต้าหรืออย่าง รถยนต์จากญี่ปุ่นแบบนี้ครับอาจารย์
ใช่ครับคือผมว่าในระยะยาวนะครับก็มีความเป็นไปได้ว่าเราจะเริ่มมีการผลิต
อืม
EV ในประเทศจริงๆจังๆนะครับ
อืม
แต่ต้องมองตามตรงต้องเรียนตามตรงว่าในระยะสั้นเนี่ยอาจจะยังเกิดยากนะครับ
อืมครับ
จาก3เหตุผลนะครับเหตุผลแรกก็คือต้องมาดูเรื่องตลาด EV ในบ้านเราก่อนมันใหญ่แค่ไหนนะครับคือต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เนี่ยคนที่ขับ
อืม ครับ
EV เนี่ยมันยังมีอยู่น้อยนะครับตลาดยังค่อนข้างเล็กมากนะครับ
อืม
ฉะนั้นบริษัทรถยนต์เนี่ยเวลาจะมาตั้งฐานจะมาตั้งรายการผลิตคงต้องมองก่อนนะครับว่า ตลาดถ้ามันเล็กเกินไปเนี่ยอาจจะไม่คุ้มค่าที่จะมาตั้งลงทุนในเบื้องต้นเนี่ยมันมีมูลค่าค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม อืม อืม
การลงทุนทีเดียวเนี่ยแล้วก็ในแง่ของตลาดขณะที่ตลาดยังเล็กอยู่อาจจะยังไม่พออาจจะยังไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มทุนนะตอนนี้นะครับ
ครับ ครับ
ส่วนที่2ก็คือมันจะมีเรื่องของตัว FTA อาเซียนกับจีนนะครับ
อืม
เป็นเรื่องของเขตการค้าเสรีอาเซียนกับจีนนะครับที่ไปเซ็นกันไว้เมื่อปี 2005 นะครับประมาณ 15-16 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีการที่จะมีกำหนดเรื่องของการยกเว้นภาษีนำเข้าระหว่างกันนะครับในส่วนที่เรียกว่ารถยนต์อื่นๆนะครับซึ่งทุกวันนี้เนี่ยรถยนต์ที่เป็นรถยนต์นำเข้าทั้งคันจากจีนนะครับที่เป็น EV เนี่ย ก็นำเข้ามาที่ไทยเนี่ยด้วยการใช้สิทธิประโยชน์ตรงนี้นะครับ เท่ากับว่าเวลาสมมุติถ้าเรานำรถ มีการนำเข้ารถยนต์ EV ทั้งคันเนี่ยเข้ามาจากจีนมาที่ไทยเนี่ยภาษีนำเข้าใน 0% เลยนะครับ
อืมครับ
จะมีค่าเสียภาษีสรรพสามิตภาษีอะไรนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นถ้าเทียบกับรถยนต์ที่รถ EV ถ้าจะมาผลิตและประกอบในไทยเนี่ยต้องนำเข้าชิ้นส่วนต่างๆเข้ามาเนี่ยถ้าเอามันมาเป็นแยกชิ้นเนี่ยต้องเสียภาษีแยกต่างหากนะครับ
อืม
ฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะเก่งยังไงเนี่ยแต่ว่าจะประกอบเก่งยังไงเนี่ยแต่ว่าด้วยความที่มันมีค่าใช้จ่ายต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นมากถ้ามาประกอบในเมืองไทยเนี่ยก็จะทำให้สู้ รถยนต์นำเข้าจากต่างประเทศไม่ได้นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของตัว สถานการณ์ปัจจุบันของเราก็แล้วกันนะครับว่าเราจริงๆเนี่ยเราก็เป็นฐานการผลิตรถยนต์ที่สำคัญที่สุดนะครับของญี่ปุ่นในอาเซียนนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของรถที่ผลิตในอาเซียนเนี่ยผลิตในไทยนะครับฉะนั้นอาจจะต้องดูเรื่องของนโยบายบริษัทแม่ของญี่ปุ่นด้วยว่าเขามองในแง่ของทิศทางว่าเขาอยากจะปรับตัวไปเป็น EV จริงๆจังๆเมื่อไหร่นะครับแล้วถ้าบริษัทแม่บอกว่าอาจจะยังรู้สึกว่าจะยังไม่อยากจะทำตรงนั้นเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันที่เราจะมีการปรับไปสู่การเป็นการผลิต
อืม
EV นะครับเพราะมันก็เหมือนกับเป็นการทุบหม้อข้าวตัวเอง
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นอาจจะช้ากว่าเจ้าอื่นๆนะครับแล้วก็อาจจะเป็นที่น่าเสียดายถ้าสมมุติว่าเราปรับตัวไม่ทันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผู้ผลิตไทยเองเราก็มีผู้ผลิตชิ้นส่วนเยอะใช่ไหมครับ
อืมครับ
ที่เป็นชิ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยหลายๆส่วนนะครับยกตัวอย่างเช่นพวกตัวถังพวกยางล้อพวกเบาะนะครับระบบไฟเนี่ย มันยังสามารถปรับมาใช้กับเรื่องของการผลิต EV ได้ในประเทศนะครับ
อืม อืม อืม
คือแต่ว่าถ้าสมมุติว่าทางผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยยังไม่มาลงหลักปักฐานในเมืองไทยเนี่ยในส่วนตรงนี้เราก็มีความเสี่ยงที่จะหายไปได้เหมือนกัน
ครับครับ เราได้เห็นถึง การเปลี่ยนแปลง ที่เขาเรียกว่า disrupt เนี่ย ยุคหนึ่งที่เป็นยุคเทปคาสเซ็ตเป็นยุค
ครับ
CD ก่อนหน้านั้นก็เป็นเทป8 track เป็นแผ่นเสียงวันนี้โดน disrupt โดยนวัตกรรมหมดแล้ววันนี้มีระบบ MP3 ขึ้นมา
ใช่
การซื้อขายเพลงก็ผ่านระบบออนไลน์ทั้งนั้นแล้วแล้วถ้าย้อนกลับไปอีกก็เช่น ดรจำ มือถือสมัยก่อนได้ไหมครับที่เขาเรียกว่ากระดูกหมาครับ อันใหญ่ๆครับแต่ก่อนเครื่องนึงก็
อืม เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ
2 ถึง 3 แสนบาทแล้วถ้ายุคนั้นจำได้นะครับก็คือโทรศัพท์เครื่องใหญ่ๆเนี่ย เขาจะไม่โทรคนเดียวนะครับอาจารย์ ต้องมาใช้ตรงที่ที่มีคนเยอะๆเพื่อที่จะได้โชว์เหมือนกัน แล้ววันนี้เป็นไงครับโทรศัพท์ ถูกมากครับผมก็เชื่อว่ารถ EV ต่อไปในอนาคตก็จะต้องถูกลง เหมือนกันนะครับก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลง
ครับ
มันมาแน่นอนอยู่แล้ว บริษัทต้องปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้ทัน ถ้าเปลี่ยนไม่ทันก็เหมือน
ใช่
โกดักอะครับกับฟูจิ
โอ้ถูกต้องเลยครับจริงๆคือถ้า
ปรับตัวได้ก่อนรอด โกดักปรับตัวไม่ทันก็
ที่ คือเก่งเรื่องฟิล์มใช่ไหมฮะแต่ว่า
หายไป ใช่ครับ
ท้ายที่สุดแล้วคนไม่ซื้อเนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้อยู่ดีนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ก็โลกนี้คือการเปลี่ยนแปลงครับแล้วก็ อยากจะเรียนถามดรครับ นี่นโยบายของรัฐในการส่งเสริมอุตสาหกรรม EV ในเมืองไทยเนี่ย ควรจะต้องเป็นอย่างไรครับ
ครับผมว่าต้องเริ่มจากที่เรื่องของแนวความคิดของภาครัฐก่อนเลยนะครับว่า เราต้องยอมรับตามตรงว่าไม่ว่าจะอย่างไรเนี่ยตัวของ เทรนด์หรือแนวโน้มของ EV เนี่ยมันได้กลายไปเป็นเทรนด์ของโลกแล้วนะครับ
ครับ
เราอาจจะไม่สามารถหมุนกลับหรือไปต้านมันได้นะครับฉะนั้น ถ้าเราต้องการที่จะสร้างฐาน EV ในประเทศไทยจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องเริ่มจากการที่บอกว่าเราจะเริ่มเข้ามาสู่เกมนี้ก่อนนะครับซึ่งอันนั้นผมว่าสำคัญที่สุดเลย
ครับ
คราวนี้ในแง่ของนโยบายเนี่ยเราก็อาจจะอยากให้เป็นสามด้านนะครับที่อาจจะเรียกว่าเป็นสโลแกนก็ได้คือ1ต้องทำตลาดให้ใหญ่ก่อนนะครับ อย่างที่2คือเลือกใช้นโยบายให้ถูกนะครับแล้วก็อันที่3ก็คือเรื่องของการปลูกโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ทำตลาดให้ใหญ่ยังไงครับก็จะเริ่มจากที่หลายๆประเทศในยุโรปหรือในจีนก็ทำกันนะครับก็คือมีการให้เงินอุดหนุนเงินสนับสนุนผู้การซื้อของกับผู้บริโภคนะครับหรือจะเป็นในรูปของการลดหย่อนภาษีก็ได้
ครับ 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 ครับผม
อันนั้นเนี่ยรับประกันได้ว่าเป็นการที่ทำให้คนเนี่ยสนใจจะมาซื้อ EV ได้ทันทีทันใดเลยนะครับแล้วก็ทำให้ราคามันสามารถเข้าถึงได้มากขึ้นนะครับ
ครับผมครับ
พอคนเริ่มซื้อนะครับตลาดใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ผู้ผลิตนะครับอยากจะเริ่มมาผลิตตัว EV แล้วถูกไหมครับ
ครับครับ
ซึ่งก็มาสู่ในส่วนที่2ก็คือเรื่องของการใช้นโยบายให้ถูกนะครับ นโยบายปัจจุบันเนี่ยแน่นอนว่าเรามีเรื่องของการส่งเสริมตัวของ BOI นะครับคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนเรื่องของการลดภาษีหรือเว้นภาษีนะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งที่เราอยากจะสนับสนุนหรืออยากจะขอให้ข้อเสนอแนะก็คือในแง่ของการที่ว่าในระยะสั้นเนี่ยอาจจะเปิดโอกาสนะครับให้ผู้ผลิตในไทยเนี่ยสามารถที่จะนำชิ้นส่วนจำเป็นบางอย่างนะครับ
อืม ครับ
ที่สำคัญกับ
ครับ
EV เนี่ยเข้ามาได้โดยที่มีภาษีที่ลดลงหรือเป็นการยกเว้นภาษีนะครับ
ครับ ครับผมครับ
ยกตัวอย่างเช่นแบตเตอรี่นะครับทุกวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าหลายๆคน
อืม
เราจะเริ่มได้ยินว่าตอนนี้มีผู้ผลิตไทยเนี่ยอยากจะเริ่มผลิตแล้วนะครับแต่ว่ากว่าจะผลิตให้มันได้สเกลได้ราคาที่ถูกเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับฉะนั้นเราเห็นว่าในระยะสั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ย การนำเข้าพวกแบตเตอรี่เหล่านี้นะครับหรือว่าชิ้นส่วนประกอบสิ่งประกอบที่จำเป็นเหล่านี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นสิ่งที่จะทำให้ตัวของต้นทุนในการผลิตในบ้านเราเนี่ยมันจะสามารถกับการที่นำเข้าทั้งคันมาจากต่างประเทศได้นะครับ
ครับครับ
อันนี้เป็นประเด็นที่2สุดท้ายเลยก็คือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับที่เราพูดถึงเรื่องของการจุดชาร์จ charging station นะครับพวกระบบสายส่งไฟอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ข่าวดีก็คือว่าถ้าสมมุติเรามีตลาดที่ดีนะครับมีผู้ผลิตในประเทศที่ค่อนข้างจะ สามารถที่จะผลิตได้สเกลได้ขนาดแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ในแง่ของลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย ภาครัฐไม่ต้องไปลงเงินเองเลยนะครับ
ครับ ดรครับแหมวันนี้
เนี่ยสามารถมาทำได้หมดเลยนะครับ
ต้องขอขอบคุณดรมากครับวันนี้ ผมว่าคงต้องมีภาค2ครับ episode 2ครับ มาคุยกันเพิ่มนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญนะครับที่มาให้สาระความรู้เป็นเรื่องในอนาคตที่อยากจะบอกว่าเราต้องปรับตัวก่อน ทุกอย่างจะสายเกินไปในนี้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ ดร.ชินวุฒิ เตชานุวัฒน์มากครับวันนี้รายการคิดเพื่อชาติพบกับคุณผู้ชมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่มนะครับแล้วก็สามารถชมย้อนหลังนะครับได้ ในโซเชียลแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มของ TNN 2 Channel นะครับ พบกันใหม่นะครับในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับสวัสดีครับ